ธงขาวแดงโบกสะบัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พวกเรา
ชมรมส
ชมรมสมาธิเพื่อชีวิตค่ะ
หรืออีกชื่อนะคะก็คือ S W U Meditation Club ค่ะ
ก็ขอต้อนรับนะคะน้องสมาชิกใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ
ซึ่งทุกคนนะคะที่เข้ามาในชมรมของเรานะคะ ก็จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขจากสมาธิหรือความสุขจากเพื่อนหรือพี่ๆต่างๆนะคะที่คอยให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ ที่จะให้น้องได้ร่วมสนุกนะคะไม่ว่าจะเป็น meeting หรือว่าจะเป็นค่ายต่างๆค่ะ
ขอเชิญน้องๆครับมาสัมผัสความสุขความสนุกกับพวกเรานะครับ
สมาธินะคะก็ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ เราเอาสมาธินะคะมาใช้กับการเรียนนะคะ แล้วก็ใช้กับการปรับตัวเข้าสู่สังคมนะคะ
นอกจากเรื่องของการเรียนการปรับตัวเข้าสู่สังคมนะคะ ก็จะมีเรื่องของการปรับอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ให้อยู่ในสภาวะปกตินะคะ คนที่มีสมาธิดีนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์ดีตลอดเวลาค่ะ
ทำสิ่งใดก็สำเร็จได้ทุกอย่างนะครับ
ก็ขอฝากชมรมสมาธิเพื่อชีวิตไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลย